มีข่าวเรื่องของ JP Morgan นะฮะช่วงนี้แกเล่นหนักจริงๆนะฮะย้อนความกลับไปสำหรับคนที่ไม่ได้ตามเรื่องนะครับคือวันที่ สิบ เดือน สิบ เนี่ย มันมีประเด็นนะมันมีประเด็นเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ ที่จะถอดตัว MicroStrategy เนี่ยออกจาก Index นะฮะมันก็เป็นรายงานอยู่ในวงในคือมันเป็นแค่ฟังความเห็นกันก่อนนะครับเป็น opinion อยู่นะครับแต่นะฮะอยู่ดีไม่ว่าดีนะกลัวทัวร์ไม่ลงนะฮะคุณเอ่อ JP Morgan เนี่ยไปหยิบเอารายงานฉบับนั้นมาวิเคราะห์นะฮะมาวิเคราะห์ให้นะฮะแล้วก็ทำให้ข่าวเรื่องของการไอ้ strategy เนี่ยจะถูกปลดออกจาก เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยก็ถูกแพร่สะพัดออกมานะครับ part หนึ่งเนี่ยมันก็สร้างความกังวลให้กับเอ่อ strategy เองนะฮะอีก part หนึ่งก็สร้างแรงกดดันให้กับ JP Morgan เองเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าอยู่ดีไม่ว่าดีนะมันไม่ใช่เรื่องของเขาเลยที่ต้องไปหยิบเรื่องพวกนี้มาพูดนะฮะเอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อนนะฮะก็ไปหยิบเรื่องชาวบ้านเขามาพูดแล้วก็หวังผลชัดเจนหลายคนก็บอกว่า เอ่อ JP Morgan ไป short เอาไว้แน่เลยนะฮะก็ผมคิดว่าคงไม่ใช่เพราะว่า ยังหาหลักฐานไม่เจอนะฮะแต่ว่าถ้าใครเจอก็บอกแล้วกันนะฮะเรื่องของ JP Morgan ไป short ไว้เนี่ยก่อนที่จะก่อนที่จะปล่อยข่าวนี้ออกมานะครับแต่ว่าแน่นอนครับมันสร้างความไม่พอใจแล้วก็สร้าง หลายเรื่องให้กับวงการคริปโตนะฮะวงการคริปโตก็มองว่า ไอ้นี่มันมาบ่อนทำลายนะฮะในยามที่ Bitcoin ก็ร่วงอยู่แล้วเนี่ยแล้วมาปล่อยข่าวแบบนี้นะก็คือบ่อนทำลาย strategy เองนะเพราะจะขึ้นมา challenge ตัว JP Morgan นะฮะเพราะว่า ทาง strategy เนี่ย Michael Saylor เขาตั้งเป้าไว้นะว่าจะทำ strategy ให้กลายเป็นสถาบันการเงิน Digital Asset ที่แบบอันดับต้นๆนะ number one ของโลกเลยนะมันก็ขึ้นมา challenge JP Morgan นั่นเองนะฮะก็เตะสกัดขากันว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยดราม่ามันไม่จบอยู่แค่ตัวของฝั่ง strategy นะครับ JP Morgan เองเนี่ยล่าสุดก็ตัดสินใจไปปิดบัญชีส่วนตัวของ Jack Mallers นะครับ Jack Mallers เนี่ยเป็น ซี อี โอ ของ Strike นะครับหรือ ยี่สิบเอ็ด Capital Group นะฮะ Strike ทำอะไร Bitcoin Treasury อ่านะมันก็คือการทำแบบเดียวกับ Michael Saylor แต่เล็กขนาดเล็กกว่านั่นเองนะครับ จู่ๆก็ไปปิดปิดบัญชีเขานะครับแล้วก็ในจดหมายเนี่ยก็ไม่ได้ระบุเหตุผลที่ชัดเจนผุดบอกว่ามันไม่สามารถเปิดบัญชีให้เราได้มันมีปัญหาอยู่ทำผิดกฎอะไรเงี้ยนะแต่มันไม่ชัดเจนว่าทำผิดกฎอะไรนะครับคุณแจ็ค Maller เนี่ยถึงขั้นเอา เอาเนี่ยไปใส่กรอบเลยนะไอ้จดหมายที่ทาง เอ่อ JP Morgan เขียนมานะฮะมาถึงเนี่ย เอาไปใส่กรอบเลยนะฮะบอกนี่ เราทำสำเร็จแล้วนะครับมีการพูดด้วยนะว่าเราทำสำเร็จแล้วเราทำให้เขากลัวเราแล้วนะฮะ JP Morgan กลัวเราขึ้นมาท้าทายบัลลังก์แล้วกลัวบริษัทที่ทำ Bitcoin Treasury แล้วนะเลยต้องทำแบบนี้กับพวกเรานะฮะมองเป็นข่าวดีไปแทนซะอีกนะฮะก็ดราม่ามันก็เกิดขึ้นไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะนอกเหนือจากนี้มันก็เชื่อมโยงไปที่ Michael Saylor เองนะครับว่า จะรอดไหม เดี๋ยวพูดเรื่อง Michael Saylor กับตัว strategy ให้ดูนิดนึงแล้วกันอัปเดตล่าสุดนะจริงเคยพูดไปหลายรอบแล้วแต่ว่าตัวเลขมันเปลี่ยนก็ดูดูกันหน่อยนะครับอ่ะอย่างที่หนึ่งจะพาทุกคนไปดูที่ เอ็ม เอ็น เอ วี นะฮะ เอ็ม เอ็น เอ วี นะครับหรือ Market เอ็น เอ วี เนี่ยก็หลายคนทราบอยู่ดีแล้วถ้าฟังผมมาโดยตลอดเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่า เอ็ม เอ็น เอ วี เนี่ยห้ามต่ำกว่าหนึ่งต่ำกว่าหนึ่งเนี่ยคือล่อแร่นะครับตอนนี้ณวันนี้เลยที่กำลังเปิดเปิดเปิดเว็บอยู่เนี่ยคือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับมันคือการเอามูลค่า Market Cap ของหุ้น MicroStrategy เทียบกับ Bitcoin ที่มีนะครับตอนนี้มันมากกว่าหนึ่งงั้นหมายความว่าพอหารกันเนี่ยมันมากกว่าหนึ่งมันหมายความว่ามูลค่าหุ้นเนี่ยยังมากกว่ามากกว่าบิตมากกว่า Bitcoin ที่มีอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับหรือมีค่าพรีเมียมประมาณนี้แหละนะฮะใครอยากจะซื้อเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะฮะก็ถือว่าไม่เยอะนะฮะแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าอู้แต่มันก็น่าเป็นห่วงหรือเปล่าเนี่ยมันตกลงมาขนาดนี้ เอ็ม เอ็น เอ วี พี่บิ๊กถ้ามันจะลงมาที่หนึ่งตายไหมนะครับขั้นตอนที่อยากจะพูดนะฮะนิดนึงถ้าคุณจะห่วง Michael Saylor หรือห่วง Strategy เนี่ยสิ่งที่เวลาจะวิเคราะห์นะฮะอันนี้ผมแบบเป็นกลางเป็นกลางที่สุดแล้วนะพยายามจะพูดให้มันแบบวิเคราะห์ไปตามเนื้อผ้านะฮะเอ่อคุณก็ต้องดูหนี้เขานะฮะดูหนี้เขาก่อนก็ดูวัตถุประสงค์ของไอตัว strategy ที่เกิดขึ้นมานะครับว่ามันยังคงเป็นไปตามวัตถุประสงค์อยู่หรือเปล่าและหนี้ของเขาเนี่ยมีความสามารถในการชำระหนี้มากน้อยแค่ไหนถูกไหมคนคนเราถ้ามันจะเจ๊งมันก็คือมันก็คือพอครบกำหนดวันชำระหนี้แล้วกูไม่มีจ่ายพอไม่มีจ่ายมันก็คือเจ๊งนั่นเองนะครับงั้นเราต้องไปดูความสามารถในการชำระหนี้เขาว่าเขาไหวไหมนะครับอ่ะก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยณวันนี้เนี่ย เอ็ม เอส ที อาร์ นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งเก้า นะครับก็ถือว่าต่ำลงมาเยอะนะฮะเพราะว่าโดนข่าวหลายข่าวเหมือนกันนะฮะถาโถมใส่นะโดน JP Morgan นะก็ร่วงเยอะจริงๆทรงก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วแล้วมาเจอข่าวไอ้ตนสิบเดือนสิบ JP Morgan ปล่อยข่าวเรื่องจะหลุด เอ็ม เอส ซี ไอ อีกนะครับแล้วถ้าหลุดจริงๆนะตอนนี้คือไทม์ไลน์เนี่ยมันยังอยู่ในระหว่างพิจารณานะครับแล้วก็เราน่าจะได้ฟังความเห็นของคณะกรรมการใน เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยช่วงวันที่สิบห้าเดือนหนึ่งเดือนมกราคมซึ่งนานมากๆเลยนะมันเหมือน JP Morgan เล่นสงครามประสาทนะปล่อยเรื่องนี้ออกมาก่อนแล้วให้ตลาดคิดกันไปเองนะใช้เวลาคิดตั้งนานเนี่ยวันนี้เดือนสิบเอ็ดเองนะต้องมีเวลาคิดตั้งเดือนสิบสองเดือนหนึ่งนู่นเนี่ยค่อยรู้ผลนะว่า Michael Saylor หรือ Strategy จะเป็นยังไงนะครับก็ปล่อยให้มันทุลักทุเลตุปะตุเป๋แบบเนี้ยนะฮะไปเรื่อยๆนะอันนี้คือหลายคนก็มองว่าเลวร้ายมากนะฮะแล้วก็ทำให้วงการคริปโตหลายคนเนี่ยแห่กันไปถอนบัญชี <laughs> จะทำ bank run นะจะทำอะไรไม่รู้ว่า squeeze short squeeze ใส่นะฮะใส่ JP Morgan อะไรแบบเนี้ยนะเห็นวางผงวางแผนกันใหญ่เลยนะอันนั้นก็ไม่ว่ากันอันนั้นเป็นฝั่งคริปโตที่ไม่ชอบ JP Morgan นะฮะทีนี้เรามาดูตัวเลขหน่อยสิ่งที่เวลาพูดเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดผมไม่ว่างเนี่ยเพื่อนๆก็เปิดเว็บนี้ดูเองได้นะครับเว็บ strategy dot com เนี่ยของ Michael Saylor หนึ่งคือคุณก็ดูได้ว่า เอ็ม เอ็น เอ วี เนี่ยเท่าไหร่นะฮะ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นอกเหนือจากนี้เนี่ยคุณต้องดู trading volume ด้วยนะครับว่าช่วงนี้ trading volume เนี่ยมันตกต่ำไปหรือเปล่าคนยังเทรดกันอยู่หรือเปล่านะครับณจุดปัจจุบันเนี่ย ต่ำลงมานิดนึง ต่ำลงมานิดนึงนะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อยสามสิบสาม ล้านนะฮะต่อวันยังถือว่าเยอะอยู่นะยังถือว่าเยอะอยู่ สามพัน กว่าล้านน่ะ ยังไงก็ยังเยอะอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่า ถ้าเป็น trading volume ของหุ้น เอ็ม เอส ที อาร์ เนี่ยถือว่าสอบผ่านนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆฮะ เอ็ม เอส ที อาร์ เนี่ยมันคือมุกการใช้ convertible bond ขอย้อนความกลับไปนะ เอ่อ product หลักๆเลยนั้นคือ คือเรื่องนี้มันเรื่องยากนะครับ ผมจะอธิบาย product ทุกตัวแล้วมันเป็นศัพท์การเงินทั้งหมดเลย ให้กับเพื่อนๆที่หลายคนในนี้ต้องบอกเลยนะ ไม่มีความรู้ด้านนี้นะครับ ถ้าผมจะพูดศัพท์เทคนิคมากๆเนี่ยพวกเพื่อนๆงงแน่นอนนะ ผมขออนุญาตพูดแบบบ้านที่สุดเลยแล้วกันนะ ถ้าเกิดยากไปบอกนะฮะ คือ product ของเขาเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง ตัวนะฮะสองตัวหลักๆนะ ตามพันไหมตัวที่หนึ่งเนี่ย เราเรียก convertible bond คือหุ้นกู้แปลงสภาพถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ convertible bond นี่คือมุกแรกที่ Michael Saylor ใช้นะครับ ใช้ในการสะสม Bitcoin นะครับ ถ้าเราเห็นเนี่ยการซื้อของ Bitcoin นะดูชาร์ตเนี่ยที่เขาซื้อซื้อกันเนี่ยคือจุดที่ Michael Saylor เขาซื้อ Bitcoin นะตึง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 เนี่ยก็ว่าไปเขาซื้อเนี่ยหนักๆเนี่ยช่วงหลังๆ ก็คือการซื้อด้วย convertible bond นะครับก็คือกู้มาซื้อนั่นเองที่หลายคนเข้าใจกันนะครับพี่บิ๊กมันน่าเป็นห่วงไหมนะครับ มันมีจุดที่น่าเป็นห่วง และจุดที่ไม่น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับ Product ที่หนึ่งเนี่ยจุดที่ไม่น่าเป็นห่วงก่อนนะครับคือเขาไม่ต้องคืนเงินในระยะเวลาอันสั้นอ่ะเพื่อนๆ get ไหม คือยืมมากู้มากู้มาซื้อ Bitcoin เนี่ยแล้วคนเป็นห่วงถ้า Bitcoin ขึ้นก็ไม่เป็นไรถูกไหมแต่ช่วงนี้ Bitcoin ลงมันจะตายไหมนะครับมันก็ขึ้นอยู่ว่าเขาต้องคืนเงินไหมไงนะครับแต่ condition ของ convertible bond ของ Michael Saylor เนี่ยเขียนไว้อย่างชัดเจนนะว่า กู้มาแล้วเนี่ยดอกก็ให้นิดเดียวหรือไม่ให้เลยซะด้วยซ้ำนะฮะไม่ให้ดอกด้วยนะ แล้วก็กรรมสิทธิ์ของการถือ Bitcoin เนี่ยคือคนที่ให้กู้มาเนี่ยไม่มีสิทธิ์นะฮะที่จะมายุ่งยากตัดสินใจว่าจะขาย Bitcoin หรือไม่ขายไม่มีสิทธิ์นะฮะเพราะว่า กรรมสิทธิ์ Bitcoin เนี่ยถือว่าเป็นของ strategy ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะนี่คือ นี่คือสิ่งที่มันผูกมัดเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ให้กู้มาหรือคนที่ซื้อ convertible bond มาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรนะฮะว่าจะขอยืมขอคืน Bitcoin ให้ขายอะไรเงี้ย liquidate ไม่มีนะทำไม่ได้งั้นนี่ก็คือปลอดภัยระดับหนึ่งภาระในการต้องจ่ายดอกก็ไม่มีนะฮะก็ปลอดภัยระดับสองนะครับระดับสามก็คือไปลากลากดีลยาวๆนะฮะดีลยาวๆเราไปดูดีลกันหน่อยดีไหมดีลดีลเนี่ยลากไป สาม สี่ ห้า หก ปีนะฮะแต่เพื่อนๆดูนะดีลที่จะถึงก่อนใครเพื่อนเนี่ยนะฮะแล้วต้องจ่ายก่อนเลยนะล่าเอาแบบเอาแบบเร็วที่สุดที่ต้องโดนนะคือ สองพันยี่สิบแปด นั่นหมายความว่าสิ่งที่ Michael Saylor กู้มาทั้งหมดนะฮะในช่วงก่อนหน้านี้แล้วซื้อ Bitcoin ไปอื้อซ่าจนกระทั่งมี หกแสนกว่า Bitcoin เนี่ย ยังไม่ต้องจ่ายนะผ่านตัว convertible bond เนี่ยยังไม่ต้องจ่ายจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด นี่ สองพันยี่สิบแปด ยอดแรกที่ Michael Saylor ต้องจ่ายคือพันกว่าล้าน ณ ตอนนี้นะ ด้วยราคา Bitcoin ตอนนี้เนี่ยเนี่ยประมาณพัน พันกับอีก หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ million นะฮะอ่ะประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่ Michael Saylor ต้องจ่ายนะครับ ถ้าจ่ายไม่ได้อ่ามันก็มีทางสองทางเลือกนะฮะไปหาวิธีเอาตังค์มาจ่าย หรือขาย Bitcoin อ่าขาย Bitcoin มาจ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่หลายคนกลัวนะครับว่า Michael Saylor เองหรือ Strategy จะขาย Bitcoin หรือเปล่าเนี่ยถ้าถ้ามาจากความกดดันทางด้าน convertible bond นะฮะผมว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับ อันนี้ไม่นับเรื่องของ Michael Saylor แอบเอา Bitcoin ไปใช้เองอะไรอย่างนี้นะ อันนี้อยู่ที่ธรรมาภิบาลด้วยนะฮะ ถ้าเกิดเขาไม่มีธรรมาภิบาลอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ผม assume ว่าทุกอย่างที่แถลงการออกมาเนี่ยตามเว็บไซต์เนี่ยเป็นเรื่องจริงก่อนนะถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย เรื่องของ convertible bond เนี่ยยังไม่น่าห่วงนะตอนนี้นะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าปล่อยลากไปเนี่ย สองพันยี่สิบแปด มันมันนี้มัน สองพัน จะจบละ สองพันยี่สิบห้า งั้น ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด จะ สอง ปีเนี่ย ภายใน สอง ปีเนี่ยถ้าหาไม่ได้จริงๆนะฮะพันกว่าล้านเนี่ยมันก็ต้องใช้ให้หุ้นจ่าย เพราะมันใช้ convertible bond ได้ ถ้าราคาหุ้นของ Michael Saylor เนี่ยขึ้นไปจนถึงราคาที่มัน strike นะสามารถ convert เป็น bond ได้ convert เป็นหุ้นได้นะถ้าหุ้นขึ้นต้องลุ้นว่าหุ้นขึ้น ถ้าหุ้นขึ้น จนถึงจุดหนึ่งในที่นี้คือ หนึ่งร้อยแปดสิบสามนะ หนึ่งร้อยแปดจุดหนึ่งเจ็ด นะแต่ตอนนี้หุ้นราคาเท่าไหร่ฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ยังไม่ถึงนะ แต่ถ้าหุ้นเนี่ยขึ้นไปถึงตรงนั้นเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ภายในปี สองพันยี่สิบแปด ณ วันนั้นเนี่ยก็อนุญาตให้สามารถ convert เป็นเป็นหุ้นได้ งั้นจ่ายด้วยหุ้นได้ อันนี้ก็ โชคดีไป ถ้าหุ้นขึ้นไปถึงตรงนั้น แต่ถ้าหุ้นไม่ขึ้น แล้วเวลาก็ถึงแล้ว แล้วไม่มีจ่าย อันนี้ถึงจะเริ่มมีความเสี่ยงนะครับ อันนี้ก็จะวิเคราะห์ให้ฟังเฉยๆ ไม่ได้บอกไม่มีความเสี่ยงนะ มันมีความเสี่ยงภายใน สอง ปีนี้ ถ้าราคาหุ้น Michael Saylor ไม่ไปถึง แปดหนึ่งแปดสาม เนี่ย ก้อนแรกพันกว่าล้านมันจะต้องหาอย่างอื่นมาจ่ายเอง ถ้าหาไม่ได้ก็ต้องขาย Bitcoin ซึ่งขาย Bitcoin ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะครับ เพราะว่า Bitcoin per share จะน้อยลงทันที สำหรับ trick ของการทำ Bitcoin Treasury ห้ามขาย Bitcoin ห้ามขาย Bitcoin เด็ดขาดนะครับ ห้ามขาย Bitcoin เด็ดขาด ก่อนเวลาอันควรแล้วกันนะ มันต้องยาวพอที่จะขายได้ แต่ว่าตอนนี้ขายไม่ได้นะฮะ ถ้าขายเนี่ยความเชื่อมั่นหายหมดนะครับ เพราะว่าเขาซื้อกันก็เพราะว่า Bitcoin per share นั่นเองนะครับ ยิ่งเฉพาะเวลาตอนนี้เนี่ยห้ามขาย Bitcoin เด็ดขาดสำหรับ strategy ถ้ามีการขายขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย ความเชื่อมั่นจะพังทลายทันทีนะ อันนี้คือจุดที่เป็นน่าเป็นห่วง อย่างที่สองนะฮะ คือ Product ที่สอง Product ที่หนึ่งเนี่ยยังไม่น่าเป็นห่วงเพราะมันยังใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ แต่ Michael Saylor เนี่ยยอมรับเองนะฮะว่า Product ที่หนึ่งมีปัญหา คือไอ้ convertible bond เนี่ยมีปัญหาเนี่ยมีปัญหาแบบที่ผมกำลังชี้ให้เห็นอยู่เนี่ยเมื่อถึงกำหนดชำระ ราคาหุ้นไม่ไปถึงจุดที่ต้องการนะครับเนี่ยอันนี้โหดเลยนะหกร้อยเจ็ดเนี่ย โหดมากนะสี่ร้อยกว่าเนี่ยหลุดหมดนะครับราคาหุ้นจะต้องขึ้นแบบกระจัดกระจายเหมือนก่อนหน้านี้นะฮะแต่ว่าถ้าราคาตอนนี้คือหลุดหมดทุกตัวนะฮะไม่น่ารอดอืม อันนี้คือความเสี่ยงหนึ่งที่ Michael Saylor เองก็มองเห็นมันจึงทำให้อะไรรู้ไหมทำให้หลังๆเนี่ยแกไม่เน้นขาย convertible bond แล้วไงนะฮะแล้วแกก็มาเน้นเรื่องของหุ้นบุริมสิทธิ์แทนนำมาสู่ product ชิ้นที่สองนะฮะหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ย มีสี่ตัว เอส ที อาร์ ดี เอส ที อาร์ เค เอส ที อาร์ ซี เอส ที อาร์ เอฟ นะครับออกมาสี่ตัว ไม่ขอลงรายละเอียดนะ มันเยอะเกินไปนะครับเอาเป็นว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อาจจะแตกต่างกันแล้วกันนะหัวหอกเลยคือ เอส ที อาร์ ซี เพื่อนๆจำไว้แล้วกัน เอส ที อาร์ ซี นี่คือหัวหอกของเขาเพราะว่าอะไรเพราะคุณดู trading volume ของเขาเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน ถ้าเทียบกับเอ่อ เอส ที อาร์ ดี เนี่ย ยี่สิบหกนะคือกระจอกนะ เอส ที อาร์ เค ยี่สิบสามกระจอกนะฮะน้อยพูดพูดจริงๆคือขายได้น้อยนะฮะขายได้น้อยแล้วก็ถ้าเป็น เอส ที อาร์ เอฟ เนี่ยได้เยอะหน่อยคือสามสิบแต่พระเอกของเราคือ เอส ที อาร์ ซี นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน เอ่อนี่คือ Product ใหม่ที่ Michael Saylor เนี่ยหวังว่าหวังแล้วก็หวังเหลือเกินนะว่าจะขึ้นมาเป็น The แบกแทน Convertible Bond ไอ้ เอส ที อาร์ ซี เนี่ย เป็นความหวังของหมู่บ้านนะฮะขึ้นมาอุ้มตัวตัว ไม เอ่อ MicroStrategy นะฮะปรากฏว่ามันอุ้มไม่ค่อยได้ทำไมมันอุ้มไม่ค่อยได้เพื่อนๆดูยอดนะหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าล้านจริงๆความคาดหวังของมันเนี่ยถ้ามันจะอุ้มได้เนี่ยยอด trading ต่อวันเนี่ยมันก็ควรจะพอๆกับ ไอ้เนี่ยนะฮะไอ้ไอ้หุ้น เอ็ม เอส ที อาร์ เนี่ยนะครับคือ สามพันห้าร้อย ล้าน หนึ่งร้อยสี่สิบ กับ สามพันห้าร้อย เนี่ยห่างกันไกลพอสมควรนะห่างไกลพอสมควรกว่า กว่า เอส ที อาร์ ซี เนี่ยจะปั้นขึ้นไปนั่นเป็นเหตุผลทำให้ผมอ่านข่าวก่อนหน้านี้จำได้ไหมว่า Michael Saylor ปรับ ปรับ yield นะปรับเพิ่มดอกให้กับ เอส ที อาร์ ซี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเชิญชวนชักจูงให้มาซื้อ เอส ที อาร์ ซี กันเยอะๆนะฮะในช่วงนี้อ่ะ เอ่อหลักการของ Bitcoin Treasury ก่อนนะอันนี้ผมจะพูดความเสี่ยงนะว่าว่า Product ที่สองมันมีความเสี่ยงอะไรบ้าง Product ที่หนึ่งที่พูดไปแล้วนะเรื่องของ Convertible Bond ยังไม่ได้เสี่ยงอะไรจนกว่าจะ สองปีข้างหน้านะสองพันยี่สิบแปดถ้าหาพันกว่าล้านไม่ได้หรือราคาหุ้นไม่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าอันนั้นก็ ค่อยไปวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่า โดยปกติแล้วถ้าหุ้นมันจะขึ้นเนี่ยก็คือลุ้น Bitcoin ขึ้น สังเกตไหมว่าหุ้น Michael Saylor เนี่ยหุ้นของ Strategy เนี่ยขึ้นเยอะๆตอนไหนตอน Bitcoin ขึ้น ถ้า Bitcoin ขึ้นผมว่าเขาได้ แต่ว่าถ้าภายในสองปีเนี้ย Bitcoin ไม่ขึ้นนะ อันนี้แค่พูดให้ฟังนะถ้าภายในสองปีนี้แล้ว Bitcoin ก็เต้นอยู่แถวนี้เนี่ยอันนี้เป็นความเสี่ยง Michael Saylor ละเพราะว่ามันครบกำหนดชำระในปีสองพันยี่สิบแปดเนี่ยแล้วดันหุ้นก็ไม่ขึ้น Bitcoin ก็ไม่ขึ้นอันเนี้ยเป็นความเสี่ยงหนักพอสมควรนะครับซึ่ง Michael Saylor เห็นนะ ก็เลยหลีกเลี่ยง ก่อนหน้านี้ขายไปเยอะแล้วหลีกเลี่ยงนะฮะแล้วก็มาพยายามจะโยกมาขายตัว เอส ที อาร์ ซี แทนเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์ บุริมสิทธิ์เนี่ยก็เป็นการสัญญานะฮะว่าจะจ่ายเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเรื่อยๆทุกเดือนนะครับแล้วก็พยายามจะจ่ายไปเรื่อยๆเพื่อชักจูงนะครับแต่ว่าก็ไม่มีสิทธิ์มาทวง Bitcoin คือทวงเงินต้นคืนนะแต่คุณเอาไปเอาไปขายตลาดมือสองได้ตลาดรองได้นะแล้วก็ไอ้เนี่ยมันก็จะจ่ายคุณ สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งเป็นคำมั่นสัญญาที่เขาจะให้ไว้นะฮะพอเอามานี่มาขายจริงๆเนี่ยข้อเสียที่เป็นความเสี่ยงที่ผมเห็นเลยก็คือหนึ่งเนี่ย volume มันไม่เยอะเท่าที่ควรเนี่ยมันไม่เยอะเท่าที่ควรเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบกว่ามันจริงๆมันควรต้องขึ้นเป็น สามพันห้าร้อย เนี่ยมันไม่เยอะนี่เพิ่มแล้วก็ยังไม่เยอะอันนี้เป็นจุดที่ต้องจับตานะที่ที่ผมยังห่วงห่วงอยู่นิดนึงพอยอดมันไม่เยอะเนี่ยคุณก็ไม่สามารถระดมทุนซื้อ Bitcoin ได้บ่อยๆเหมือนสมัยก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยราคา Bitcoin มันขึ้น มันขึ้นเนี่ยแล้วโอ้โหมันเหมือนล่อเมานะเพราะว่า Bitcoin ขึ้นหนึ่งเด้งเนี่ย เอ็ม เอส ที อาร์ หรือหุ้นหุ้นของ Michael Saylor เนี่ยมันขึ้น ไปตั้งกี่เด้งอ่ะ สองจุดห้า เด้งนะคือคือ สองจุดห้า เท่าเพราะฉะนั้นมัน variation เอ่อความผันผวนเนี่ย volatility มันสูงกว่ากันเยอะนะครับ Bitcoin ขึ้นหนึ่ง Michael Saylor ขึ้นไป สองจุดห้า นะฮะงั้นโอ้โห คนก็ชอบสิครับมากันเต็มเลยนะครับมาซื้อ convertible bond ซื้อนู่นซื้อนี่กันเต็มช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอย Michael Saylor ก็มีตังไป อัด Bitcoin ตลอดนะสังเกตว่าไปอัดบนยอดเต็มเลยนะแถวแถวแสนเนี่ยซื้อไปหลายหลายไม้เลยนะฮะเพราะว่าเราลงทุนได้เยอะแต่พอมันเป็นขาลงมันกลับกัน Product เนี่ย ขาลงเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ทำให้ Michael Saylor ผิดผิดคาดนะเพราะเขาออกแบบตัวหุ้นบุริมสิทธิ์สี่ตัวเนี่ยไว้เฉพาะไว้ไว้รองรับขาลงโดยเฉพาะเพียงเพราะว่า ขาลงเนี่ยอ่ะไม่ต้องไปซื้อหุ้น convertible bond ละมาซื้อนี่ดีกว่ามาซื้อ เอส ดี อาร์ ซี ดี เค ซี เอฟ เนี่ยนะฮะกันเถอะนะฮะปรากฏว่าไม่มีคนซื้อเท่าไหร่นะไม่มากอย่างที่ควรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากนี้ผมมองว่า Michael Saylor จะลงระดมทุนได้น้อยหรือได้ก็จะช้านะฮะเพราะฉะนั้นไม้ที่จะเข้า Bitcoin อะไรอย่างเนี้ยทั้งๆที่ Bitcoin มันถูกนะจะซื้อถัวที่แกซื้อไปก่อนหน้านี้ไม้ก่อนหน้านี้ ก็ซื้อไม่ได้นะฮะเพราะว่าระดันดันระดมทุนได้น้อย อันนี้คือจุดเสี่ยงนิดหนึ่งถ้าระดมทุนได้น้อย มันก็จะไปเกี่ยวกับไอ้ Bitcoin yield <coughs> Bitcoin per share เนี่ย จะน้อยลง นะฮะตัวเลขนี้ต้องบวกเสมอนะเพื่อนๆ Bitcoin yield เนี่ยตอนนี้คือ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คนมาลงทุน Michael Saylor เพราะอะไรครับ เพราะ part หนึ่งมันมันคือ Bitcoiner ไงนะฮะก็คือหวังว่าอะไรหวังว่าซื้อหุ้น Michael Saylor นั้นเนี่ย Bitcoin per share มันมากขึ้นนะ Bitcoin per share มากขึ้นก็แสดงว่าบริษัท ทำ Bitcoin ได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะต่อให้จะ dilute หุ้นเราก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราได้ Bitcoin per share มากขึ้นเราก็เป็นอะไรที่รับได้ตัวเลขนี้ต้องติดบวกและต้องเยอะเสมอตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่เชิญชวนนักลงทุนมานะครับก็ดูตัวเลขนี้ควบคู่กับ เอ็น เอ วี นะครับ เอ็น เอ วี ถึงจะเข้าใกล้หนึ่งแต่ตอนนี้ Bitcoin per share ก็ยังสูงอยู่ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงนะครับแต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงเลยก็คือ <coughs> พอเขาระดมทุนได้น้อย เอส ที อาร์ ซี มันไม่ทำงานอย่างที่คิดนะฮะ มันมันมีคนมาซื้อน้อยแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อ Bitcoin เพิ่มล่ะ มันก็มุกเดิมมันก็ต้องขายหุ้นเพิ่มทุนนะเอาหุ้นตัวเองขายอัดเข้าไปเพิ่มทุนแต่ขายมากๆมันดีไหมล่ะมันก็ไม่ดีเพราะว่าเราไป dilute หุ้นตัวเองหุ้นไปทุบหุ้นตัวเองอะ <coughs> มิ้นหุ้นแล้วก็ ขายออกมานะมันก็ไปทุบลงมาถูกป่ะพอไปทุบลงมาเนี่ย market cap ของ Michael Saylor เนี่ยไม่ strategy เนี่ยก็จะน้อยลงเมื่อน้อยลงเนี่ยเทียบกับมูลค่า Bitcoin ที่มีเนี่ย ก็จะทำให้ เอ็น เอ วี เนี่ยเข้าใกล้หนึ่ง ขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็พอทุบได้แต่ถ้าจะทุบอีกเนี่ย มันก็คือมันต้องเลี้ยงไข่อะนะฮะเลี้ยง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 พูดข่าวดีข่าวดีให้มันขึ้นมาแถวแถวร้อย ร้อยสิบเก้าอะไรเงี้ยนะหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเมื่อวานยังเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเก้า อยู่เลยนะวันนี้มา หนึ่งจุดหนึ่งสี่ แล้วไม่รู้โดนทุบลงมาเปล่านะฮะก็เนี่ยแหละเลี้ยงไข่กันอยู่แถวเนี้ยนะครับแล้วก็เพื่อระดมทุนเพราะว่า เอส ดี อาร์ ซี เนี่ยไม่ไม่มานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย บทสรุปเลยแล้วกันนะฮะ ถามว่าน่าเป็นห่วงไหม ผมมองว่า Michael Saylor ไม่น่าเป็นห่วงมากมายหรอกตอนนี้แต่ว่ามันก็มันก็เหนื่อยหน่อยแค่นั้นเองเพราะว่าเอ่อหนึ่งคือไอ้หนี้ก้อนใหญ่ที่ต้องจ่ายมันต้องไปจ่ายอีกทั้งสองปีนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยมันโดนทั้ง JP Morgan โดนข่าวว่าจะเอาออกจาก เอ็ม เอส ซี ไอ นะ Index อีกมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหุ้นมันลงพอหุ้นลง เอ็น เอ วี มันก็ลง มันก็ระดมทุนได้น้อยนะครับแล้วก็ Bitcoin Yield มันก็อาจจะมีปัญหาแต่ก็เชื่อว่า อาการก็ยังไม่หนักมากเพราะยังไงก็ตามเขาก็ยังมีหุ้นบุริมสิทธิ์คอยอุ้มอยู่แต่ว่าไอ้บริษัทที่ไม่มีไอ้แบบเนี้ยอุ้มเลยอันเนี้ยน่าสนใจ เพราะว่าถ้าเราไปเช็คเนี่ย Bitcoin Treasury เนี่ย ทั่วโลกนะมีประมาณสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยกว่าที่นะ แล้วก็มีอยู่แค่ไม่กี่ที่เองนะที่มีหุ้นบุริมสิทธิ์แบบเนี้ยนะมี Strategy มีใครอะ มี Meta Planet นะมีนะครับแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งจำไม่ได้นะฮะ แค่นั้นนะ ที่เหลือเนี่ยไม่มีนะ ที่เหลือไม่มีไอ้เจ้าไม่มีเนี่ยผมว่าน่าเป็นห่วงกว่าเพราะว่านั่นมันพึ่งพา convertible bond อย่างเดียวเลยนะครับแล้ว มันมีหลายเจ้านะที่ก่อนหน้านี้มีข่าวก็คือก็คือพอถึงครบกำหนดชำระ convertible bond แล้วเนี่ยไม่ ไม่สามารถชำระได้ก็ไปหาตังค์ไม่ได้แล้วก็สุดท้ายก็เอา Bitcoin ไปขายเพราะคุณขาย Bitcoin นี่เสร็จเลยเพราะว่า เอ็น เอ วี คุณจะร่วงทันทีเพราะว่า มูลค่า Bitcoin คุณมันหายไปแล้วก็ Bitcoin yield ก็จะไม่มีนะฮะ มันก็จะเป็น side effect ลูกโซ่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นบริษัทประเภทนี้ Bitcoin Treasury เป็นตายไงช่วงขาลงแบบนี้ห้ามขาย Bitcoin ทีนี้หลายบริษัทก็เริ่มขายผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย <coughs> ที่ไม่มี หุ้นบุริมสิทธิ์แบบแบบที่ Michael Saylor ทำเนี่ย จะรอดไหมนะจะรอดไหมแล้วก็ผมคิดว่าครั้งนี้น่าจะเป็นการล้างพอร์ตบางส่วนออกไปนะฮะคนที่ไม่ออร์แกนิกก็จะออกไปอาจจะต้อง ลงผมว่าลงได้อีกนะสำหรับส่วนตัวนะนี่คือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่วิเคราะห์มาเนี่ยก็คือ อยากจะบอกว่าตลาดมันต้องการ stress test นะมันต้องการ stress test จริงๆนะกับธุรกิจที่ชื่อไอ้ Bitcoin Treasury เนี่ย Bitcoin Treasury Company เนี่ย ตลาดต้องการ stress test หนักๆ กดลงมาหนักๆ แล้วเอาเขี่ยคนที่มันไม่แข็งแรงออกไปนะฮะ ก็แน่นอนฮะ Michael Saylor strategy นี่คือตัวที่แข็งแรงที่สุดนะครับ ถ้า strategy ล้ม นั่นหมายว่าไอ้ก่อนไอ้สี่ร้อยกว่าตัวก็คือล้มหมดแล้ว <coughs> ถ้าล้มหมดแล้ว Bitcoin มันก็มันไม่น่าจะเหลือ มันก็จะลงมาดำดิ่งเลยนะ ถ้า Michael Saylor เดือดร้อนขนาดต้องเอาไอ้หกแสนกว่า Bitcoin เทถล่มลงมาเนี่ย ผมว่า น่าจะหนักแล้วนะฮะ น่าจะโลกน่าจะหนัก แล้วก็ราคา Bitcoin น่าจะหนักเนี่ย งั้นก่อนที่จะห่วง strategy สรุปเลยไปห่วงคนอื่นก่อนนะฮะห่วงตัวเล็กๆก่อน ผมว่าน่าจะไปก่อนนะ เพราะว่าไม่ไม่ได้มี Product ไม่ได้มีแผนสำรองเอ่อเอาไว้รองรับตอนขาลงแบบนี้เลย leverage อย่างเดียว บางประเทศนะครับ ก็ไม่ได้มีกฎหมายห้ามการซื้อสินทรัพย์ดิจิทัลนะฮะ เกิน เกินจำนวนอ่ะสมมติบริษัทในตลาดหลักทรัพย์คุณทำธุรกิจอะไรก็ไม่รู้ แล้วคุณก็เอาตังค์เนี่ยไปซื้อ Bitcoin หรือซื้อ Digital Asset อย่างประเทศไทยเนี่ยไม่ให้เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะถ้าเกินปั๊บเนี่ยคุณต้องจดทะเบียนอีกแบบละคุณไม่ได้คุณต้องเป็นกองทุนอะไรก็ว่าไปแล้วนะครับ แต่ว่า ที่อเมริกาเนี่ยเนี่ยนี่คือข้อถกเถียงอยู่ว่า Michael Saylor ซื้อเกินครึ่งไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันต้องเป็นกองทุนไหมนะฮะแต่ว่าทาง Michael Saylor เองก็บอกว่าไม่ผมเป็นแค่คนทำธุรกิจนะเห็นไหมมันมันถกเถียงกันเรื่องแบบนี้นะฮะแล้วทำให้ไอ้ เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยจะถอดออกจากดัชนีหรือเปล่านะอันนี้มันก็จะเป็นเป็นข้อกังวลได้นะครับ <coughs> ถ้าถอด แน่นอนมันจะมีแรงขายบางส่วนออกมาแน่นอนอยู่แล้วแล้วทำให้หุ้น Michael Saylor เนี่ยตกลงไปอีกนะฮะงั้นโอกาสที่จะ ลงไปขาดทุนนะเพราะทุน Michael Saylor ที่จะซื้อ บี ที ซี อยู่แถวๆตอนนี้ค่าเฉลี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เนาะทุนเฉลี่ยของ Michael Saylor เนี่ย ถ้า บี ที ซี ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะฮะก็หมายว่าไอ้ไม้ทุกไม้ที่ผ่านมาคือขาดทุนหมดนะฮะก่อนหน้านี้เป็นอะไร unrealized profit ตอนนี้ก็จะเป็น unrealized loss แทนนะครับ แต่อย่างไรก็ดีข้อดีของ Michael Saylor เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าไอ้ที่ไปกู้มาเนี่ย คนผู้ให้กู้เนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีไม่มีสิทธิ์เหนือ Bitcoin ที่ Michael Saylor มีนะครับคือให้กู้มาแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะให้ Michael Saylor ขายทิ้งหรือเปล่าอะไรแบบนี้นี่คือยังข้อดีอยู่นะงั้นก็เป็นแค่ unrealized loss ไปก่อนนะครับก็เชื่อว่าเขาผมก็เชื่อว่าเขายังไม่ขายหรอกจนกว่าจะเจอตัวตัวจริงๆนะแล้วตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายอุปกรณ์ให้เขาให้เขาบริหารจัดการเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือหนึ่งใน stress test ที่ น่าจับตามองนะครับ ถามว่าอยู่ในแผนที่ Michael Saylor วิสัยที่ Michael Saylor รับได้ไหมผมว่ายังอยู่ได้นะครับแต่ว่ามีอะไรที่มันผิดแผนที่ Michael Saylor คาดไว้แล้วมันไม่ได้ไหมมีนะฮะแกคาดไว้ว่า เอส ที อาร์ ซี จะขายเยอะแต่ดันขายไม่เยอะเนี่ยขายเนี่ยเห็นไหมขายได้แค่หนึ่งร้อยสี่สิบล้าน ยอดมันน้อยไปหน่อย <coughs> ผมว่าเนี่ยผิดคาด Michael Saylor แล้วกำลังหัวปั่นอยู่ว่าจะทำยังไงให้ เอส ที อาร์ ซี มันขึ้นนี่ก็เพิ่มยิวแล้วก็ยังไม่มีคนมาซื้อมากเท่าไหร่อ่ะอันนี้ต้องจับตามองก็ตรงนี้ต้องใช้ขายหุ้นเพิ่มทุนกันไปก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยการ การเข้า position Bitcoin เนี่ยมันจะไม่ถี่ละนะฮะผมมองว่าไม่น่าจะถี่ละตอนนี้มันระดมทุนได้น้อยนะครับโอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวลหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดยากไปหรือเปล่านะฮะเนี่ยก็ลองไปดูในเว็บได้ผมพยายามดูเนี่ยอันนี้รายงานนะถ้าใครดูเป็นก็ผมมานั่งดูเนี่ยตีสี่แล้วเนี่ย นั่งอ่านนู่นอ่านนี่นะฮะเผื่อใครสนใจ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวว่างๆจะมาไลฟ์เพิ่มจริงมันมีข้อมูลอีกหลายส่วนที่อยากจะเล่าให้ฟัง แล้วมันก็เกี่ยวข้องกับราคาบิตคอยน์เพราะถ้า Michael Saylor ล้มนะฮะหรือบิตคอยน์ไอตัว strategy ล้มเนี่ยแน่นอน บิตคอยน์ทลายแน่นอนมันมีตั้ง หกแสนกว่าบิตคอยน์ถ้ามันโดนขายออกมามันจะไปเหลือเหรอนะฮะแน่นอนมันต้องลงแน่นอน แล้วก็บิตคอยน์จะได้ตัวอื่นอีก มันก็เลยทำให้เราต้องติดตาม ไอสถานการณ์ของบริษัทพวกนี้ไปด้วยในตัว เพื่อรู้ว่าบิตคอยน์จะเป็นยังไง เมื่อบิตคอยน์เป็นยังไงไอเอาคอยมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะฮะมันก็เคลื่อนตัวตามๆกันนะฮะ